วันที่ 28 กันยาวันคล้ายวันเกิดของครูใน 12 ปีที่แล้วย้อนกลับไป 12 ปีที่แล้วครูยังอยู่บนเตียงผ่าตัดอยู่เลยนะคะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองจะมีวันนี้นะคะ12 ปี เฮ้ยวัยเหมือนโกหกย้อนกลับไปยังเห็นตัวเองดำ หน้าเหี่ยว หมอไม่รับผ่าแล้วอะไรแบบนี้คือมันไปเห็นภาพเก่าอะนะคะในวันที่ครูคลอดลูกอะนะคะแล้วครูก็เขาเรียกอะไรคะเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดแบบ ไม่ทันตั้งตัวเล่านิดนึงนะคะว่ามาเป็นครูพี่พรเจ้าของแบรนด์ Aon Noppakao ได้ยังไงนะคะ เราค่ะครูจะตอบแทนนะคะพ่อแม่ผู้มีพระคุณจะตอบแทนทุกคนที่มีบุญคุณกับเราซึ่งคุณไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมแบรนด์ Aon Noppakao เติบโตเพราะครูไม่เคยเห็นแก่ตัวครูบอกคุณได้แบบ ใครจะเบ๊ปากครูไม่เคยสนใจเพราะไม่ใช่ปากครู ธุรกิจของครูต้องขาวสะอาดต้องแจ่มแจ้งต้องไม่มีหมกเม็ดต้องไม่มีแบบลับลมคมในต้องจริงในจริงเท่านั้นตรวจสอบได้ต้องพิสูจน์ได้สินค้าต้องดีจริง ทุกอย่างต้องทำมาแบบ ไม่มีการ คือต้อง อย่าให้ใครเอาคืนนะคะคุณเข้าใจคำนี้ใช่ไหมคะกวาลให้ชีวิตครูมาไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะกว่าจะผ่านมาวันนี้ครูต่อสู้หนักมากค่ะ ครูต่อสู้กับชีวิตใหม่ของครูหนักมาก ชีวิตใหม่ที่ครูก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะคะว่าครูจะรอดได้ยังไงในเมื่อครูรอดมาแล้วครูมีหนี้30 ล้าน พร้อมกับร่างกายที่ไม่สามารถทำงานได้เลยหมอบอกให้เป็นคนขี้เกียจ อยู่เฉยๆ คุณฟังนะคะ แน่นอนค่ะ ถ้าวันนั้นนะคะที่เราต้องอยู่เฉยๆแล้วเรามีเงินนะคะเหมือนกองเท่าตอนนี้ค่ะ เราจะอยู่เฉยค่ะ แต่ในวันที่ครูค่ะต้องอยู่เฉย พร้อมหนี้30 ล้าน คุณคิดว่าเราจะเฉยได้ไหมคะ นี่เป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งค่ะ ที่ทำให้ครูแลกกับชีวิตที่ครูได้มาจริงๆแลกเลยค่ะ ตายไม่เป็นไรขอให้ฉันทำอะไรก็ได้ให้มีเงินได้ปลดหนี้ให้อะไรแบบนี้ค่ะครูก็มาทำงานหนักอีกครั้งหนึ่งทั้งที่ครูยังพักไม่ถึง3 เดือนเลยนะคะผ่าตัดกลับมาไม่ถึง3 เดือนค่ะครูทำงานหนักอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ยิ่งกว่าวัวตายควายล้มเลยค่ะ แม่ปุ้ยก็รู้ดีนะคะแม่ปุ้ยจะไม่ยอมให้ครูทำอะไรแต่ครูไม่ทำไม่ได้ค่ะไม่นานเนาะประมาณไม่กี่ปีน่าจะประมาณ3 ปี ครูค่ะ เส้นเลือดใหญ่ฉีกอีกครั้งหนึ่ง หลังจากผ่าตัดมาได้แค่3 ปี ครูทำงานหนักมากเลยนะคะหลังจากนั้น เพราะมันยังมีหนี้พัวพันมันยังมีทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ3 ปี ครูต้องผ่าตัดอีกครั้งหนึ่ง แต่รอบนี้ หมอดูฟิล์มแล้วส่งแบบกระทันหันมากโดยที่ครูไม่ได้ตั้งตัวเลยรอบนี้ค่ะก็ไปหาคุณพ่อของครูนี่แหละค่ะท่านเดิมคุณหมอท่านเดิมที่ดูแลเรา ปรากฏว่า ไม่สามารถผ่าได้แล้วเพราะไม่สามารถที่จะตัดต่ออวัยวะตรงไหนได้แล้วเพราะรอบนี้มันฉีกขึ้นที่จะมาขึ้นตรงคอนะคะซึ่งมันเป็นเส้นเลือดที่อันตรายมาก ถ้ามีการตัดต่อมันอาจจะมีผลถ้าหากเลือดออกอะค่ะมันจะมีผลที่ว่าขึ้นสมองหรืออะไรง่ายมาก เพราะมันเป็นการตัดต่อที่ค่อนข้างยาก นะคะหมอก็เลยปรึกษากันสองท่านนะคะ แล้วก็บอกครูว่าผ่าไม่ได้แล้ว เหมือนหมอก็เรียกพี่อูไปคุยอะนะคะ ว่า คุณจะเลือกงานหรือจะเลือกเมีย เพราะ เขาต้องไม่ทำอะไรจริงๆเขาต้องขี้เกียจจริงๆนะรอบนี้ เพราะถ้าคุณไปให้เขายกของหนัก หรือว่าทำอะไรก็ตามตอนนี้เส้นเลือดเขาฉีกมาถึงตรงคอแล้วนะ มันเปอร์เซ็นต์ความอันตรายมันเยอะมาก พาไปเที่ยวพาไป พักผ่อน3 เดือน4 เดือนพาไปกินไปเที่ยวไปพักผ่อนอย่าให้ทำงานให้นอนเฉยๆให้เล่นให้มีความสุข นะคะ นี่คือสิ่งสุดท้ายอ่ะเรียกว่าสิ่งสุดท้ายที่ครูได้ยินก่อนครูตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะพอหลังจากนั้นค่ะพอได้ยินแบบนี้เรายอมรับค่ะว่าเราดื้อเองนะคะเราดื้อเองเรากลับไปทำงานหนักจนเราจะต้องไปผ่ารอบ2แต่สุดท้ายเราก็ผ่ารอบ2ไม่ได้ แล้วหมอก็บอกว่าอวัยวะที่ผ่าไปเนี่ยค่ะจริงๆแล้วโดยประมาณอวัยวะจะอยู่ได้ประมาณ10 ปีนี่คือสูงสุดเท่าที่เคยอันนี้มานะคะเพราะมันเป็นอวัยวะที่สั่งมาจากอเมริกาเป็นอวัยวะเทียมตัดต่อแต่ถ้าดูแลตัวเองดีๆไม่ทำงานหนักพักผ่อนเยอะๆ ก็จะสามารถอยู่ไปได้เรื่อยๆนะคะก็สามารถอยู่ไปได้เรื่อยๆ คุณคิดดูนะคะ หนี้ท่วมหัว แต่ต้องอยู่เฉยๆนึกภาพไม่ออกแล้วไม่อยากนึกภาพ วันนั้นก็เลยตัดสินใจค่ะบริจาคร่างกายไปเลยนะคะก็ถ้าเป็นอะไรก็ตอบแทนโรงพยาบาลนะคะตอบแทนอาจได้ใช้ร่างกายตอบแทนอะไรเหลืออะไรยังดีเนาะอะไรไม่ได้ซ่อมอะอะไรที่ดีก็ให้โรงพยาบาลไปเลยเผื่อสายตาใช้ได้อะไรใช้ได้อะไรแบบนี้ค่ะก็ยกให้โรงพยาบาลหมดเลยทีนี้บอสพี่อูก็เลยยกให้ด้วยแม่ของบอสพี่อูก็คือคุณยายปุ้ย เรา3คนเลยบริจาคร่างกายด้วยกันหมดเลยนะคะน่ารักไหมคะสาธุกับเรา3คนนะคะรับบุญกับเราไปด้วยการบริจาคร่างกายเขาบอกว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะจริง หลังจากนั้นค่ะ อย่างที่บอกค่ะ พอกลับมาครูก็เลิกครูก็ไม่กินยาเคมีอีกเลยนับจากวันนั้นนะคะนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ ครูยังไม่ไปหาหมออีกเลยแล้วตัดสินใจไม่กินยาเคมีเอง ทั้งๆที่ต้องกินตลอดชีวิตแต่ไม่กิน เลือกที่จะหาวิธีการดูแลตัวเองด้วยตัวเอง รับผิดชอบตัวเอง นะคะรับผิดชอบตัวเองดูแลตัวเองนั่นแหละค่ะเป็นที่มาที่ทำไมครูถึงผลิตสมุนไพรเพราะครูเลือกที่จะใช้สมุนไพรดูแลตัวเองตั้งแต่นั้นถึงนี้ประมาณเข้าปีที่8แล้วค่ะพอๆกับช่วงที่ครูปฏิบัติธรรมพอดี นะคะเพราะช่วงนั้นอย่างที่บอกค่ะอะไรมาครูจัดเต็มค่ะสวดมนต์ไป ทำสมาธิไปอะไรนะคะไปปฏิบัติธรรมหมดทุกอย่างทุกทางค่ะอะไรที่ใจจะสบายอะไรที่จะอยู่ได้มากขึ้น ฟังธรรมะจากคนไม่เคยฟังก็ฟังธรรมะหันหน้าเข้าหาธรรมะอะไรแบบนี้ค่ะหลายสิ่งหลายอย่างจนในที่สุดเลือกสมุนไพรให้ดูแลตัวเองก็เสิร์ชดูค่ะนะคะสมุนไพรที่ดังสุดที่พูดถึงทุกคนต้องรู้จักนั่นแหละค่ะศึกษาอย่างแบบจริงจังอะค่ะเอาตัวเองแบบ ศึกษาเพื่ออยากได้ตัวนี้มาดูแลตัวเองเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะอยู่ถึง10ปีไหมนะคะถ้าเรายังคงดื้อดึงหรือถ้าเรายังทำงานหนักอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยเลือกที่จะหาสิ่งที่อะไรก็ตามที่มันสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยเลือกสมุนไพรมาดูแลตัวเองพอดูแลไปดูแลมาเอาสมุนไพรนั้นมันต้องคือศึกษานะคะไม่ใช่กินมั่วซั่วนะคะเพราะเคยเอามากินมั่วๆแล้วสามีน็อกลูกน็อก เพราะกินมากไปไม่ได้ไข้ขึ้นจนน็อกนะคะจะบอกให้เพราะว่าสมุนไพรแต่ละตัวฤทธิ์เขามีเยอะมาก มันทำให้เรายิ่งศึกษาหนักขึ้นศึกษาจริงจังเพราะว่าการศึกษามันไม่ได้แบกหามนะคะมันแค่ใช้ความจำใช้สมองใช้การจดตอนนั้นมีหนังสมุดประมาณเป็น10 10เล่มจดข้อมูลสมุนไพรเก็บข้อมูลสมุนไพรเป็นปีค่ะเป็นปีนะคะไม่ใช่ทำเล่นทำหัวนะคะ เพื่อต้องการดูแลตัวเองคุณคิดดูนะคะจากวันนั้นค่ะต้มสมุนไพรกินมาตลอดค่ะนะคะสุขภาพดีค่ะสุขภาพดีมาตลอดเพราะว่าใช้สมุนไพรดูแลจนในที่สุดค่ะ ก็เอาสิ่งที่เราคิดค้นมานั่นแหละ เอามาทำเป็นสร้างอาชีพ สิ่งที่ครูเล่าคุณนะคะทุกอย่างคือความจริงทั้งหมด เพราะครูบอกคุณแล้วค่ะครูไม่รู้ว่าเขาให้ชีวิตครูอีกเท่าไหร่เข้าใจใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าเขาจะยึดคืนเมื่อไหร่ถ้าเขายึดชีวิตครูคืนแสดงว่าครูอาจจะไม่ดีพอแล้วหรือว่าไม่ได้สร้างความดีต่อแล้วแต่ถ้าทุกวันนี้ค่ะครูอยากช่วยคนจริงๆให้ทุกคนได้แบบมีทางรอดเราไม่ได้บอกว่า สมุนไพรมันจะช่วยได้ทุกโรคเราไม่รู้หรอกค่ะเพราะเราไม่ใช่หมอ แต่เรารู้แค่ว่าเรามีของดีเรามีสิ่งที่ดีแล้วเราอยากบอกต่อเธอนะ แต่ถ้าเธอโชคดีเธอจะเจอเรา คำพูดของครูคำแรกค่ะใครเจอฉันคนนั้นโชคดีครูโดนเบ๊ะปากมองบนตลอดโอ้ยมึงดีมาจากไหนอย่างเงี้ยค่ะแต่ครูไม่เคยสนใจค่ะ ครูดูเจตนาตัวเองตลอดว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันตรงกับเจตนาเราไหม ครูพูดตลอดค่ะใครเจอครูคนนั้นโชคดี ครูพูดอย่างนี้มา 4-5 ปีแล้วนะคะ เพราะครูคือคนโชคดีไงคะคือคนที่ข้างบนเลือกให้อยู่ต่อ นี่คือคนโชคดีนะคะ เพราะเราอยู่ต่อคุณดูสิคะ ทุกอย่างดีขึ้นราวปาฏิหาริย์ครอบครัวเราจากเป็นหนี้กลายเป็นมหาเศรษฐีลูกเราแบบมีความสุขครอบครัวเรามีความสุขทุกอย่างมีความสุขหมด เราอยากได้อะไรเราได้หมดชีวิตเราเปลี่ยนราวปาฏิหาริย์เพราะฉะนั้นครูไม่มีวันให้โดนยึดคืนได้แน่นอนครูจึงต้องสร้างความดี มาพูดเรื่องความดีอะไรที่ดีครูเลือกพูดอะไรไม่ดีแค่เลือกปัดทิ้งแค่นั้นจริงๆค่ะ